ไทสันเตรียมคืนสังเวียนชกไฟการกุศล ไมค์ ไทสัน อดีตแชมป์โลกรุ่นยักษ์ชาวมะกัน เตรียมหวนคืนสังเวียนอีกครั้ง หลังจากถูกทาบทามให้ขึ้นชกไฟการกุศลที่แดนจิงโจ้ ไมค์ ไทสัน อดีตแชมป์โลกรุ่นยักษ์ชาวอเมริกัน อาจจะหวนคืนสังเวียนผ้าใบอีกครั้งในอนาคตอันใกล้นี้ หลังถูกทาบทามให้ขึ้นชกไฟการกุศลกับซอนนี่บินวิลเลียม อดีตนักรักบี้คนดังของนิวซีแลนด์ที่ประเทศออสเตรเลีย โดยเดลี่เมลสื่อดังของประเทศอังกฤษได้เผยว่าไทสันได้รับการทาบทามจากไบรอัน อามาทูดาโปรโมเตอร์ดังจากออสเตรเลียให้ขึ้นชกไฟดังกล่าว หลังปล่อยวิดีโอการลงนวมซ้อมของตัวเองทาง YouTube ได้ไม่นาน โดยอามาทูดาเชื่อว่าแม้จะอายุอานามปาเข้าไปถึง 53 ปีแล้ว แต่ชื่อของไทสันยังขายได้ และน่าจะมีแฟนมวยแห่เข้ามาชมฝีมือของมาฤตยูดำจนแน่นสนามแน่นอน โดยจะจัดขึ้นที่สังเวียนเมลเบิร์นอารีนาหรือที่ปรินเซสพาร์คก็ตาม โดยการชกดังกล่าวน่าจะยังไม่เกิดขึ้นจนกว่าถึงปี 2021 เป็นอย่างน้อยนั่นเอง ข่าวที่ 2 ออสการ์ เดอ ลาโฮย่าเผย ไรอัน การ์เซีย จะชกกับฮอเก้ ลินาเรซในเดือนกรกฎาคมนี้ ออสการ์ เดอ ลาโฮย่าโปรโมเตอร์ของ Golden Boy Boxing Promotion ได้เปิดเผยว่าไรอัน การ์เซีย จะรับบททดสอบครั้งใหญ่ด้วยการชกกับฮอเก้ ลินาเรซในวันที่ 5 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ โดยออสการ์ได้ให้สัมภาษณ์ว่า แผนของผมคือการกลับมาด้วยไฟของไรอัน การ์เซีย ในวันที่ 4 กรกฎาคม หรือตรงกับวันที่ 5 กรกฎาคม ตามเวลาในประเทศไทยนะครับ ซึ่งมันเป็นวันหยุดของสหรัฐอเมริกา ผมมีความคิดที่จะสร้างไรอัน การ์เซียโดยไฟกับฮอเก้ ลินาเรซ ออสการ์ เดอ ลาโฮย่ากล่าว ข่าวที่ 3 แฟร้งค์ วอร์เรน โปรโมเตอร์ชื่อดังแดนผู้ดี แย้มกำลังคุยกับสถานีโทรทัศน์เพื่อที่จะเตรียมการกลับมาจัดมวยอีกครั้ง ในระบบปิดในช่วงกรกฎาคมนี้ เผยจะทำทุกอย่างตามคำแนะนำของหน่วยงานสาธารณสุขเพื่อให้ปลอดภัยที่สุด โดยมองไว้ว่าน่าจะจัดได้ในห้องบอลลูมของโรงแรม หรือสตูดิโอของสถานีวิทยุโทรทัศน์ และจะมีมวยชกไม่เกิน 5 คู่ แต่จะจัดยิมปิดแยกที่อยู่ใกล้โรงแรมที่พักให้เหล่านักมวยได้ซ้อม ทีมนักมวยจะได้ไม่ต้องเดินทางไปเสี่ยงกับเชื้อที่ไหน อย่างไรก็ตาม วอร์เรนบอกว่าการชกในระบบปิดนี้ คงจะใช้ไม่ได้กับนักชกชื่อดัง เช่น จอร์จ เทเลอร์ แชมป์โลกรุ่น 140 ปอนด์ 3 ตำแหน่ง เพราะจะต้องมีแฟนมวยจำนวนมากที่จะเรียกร้องที่จะเข้าชมการชกของนักชกบิ๊กเนมเหล่านี้นั่นเอง